You will never forgive yourself.
No turning back now.
Having any fun yet?
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วในช่องรีวิวหนังใหม่วันนี้ผมจะมารีวิวหนัง Top Gun: Maverick หรือชื่อไทยว่า Top Gun มาเวอริกก่อนอื่นเลยก่อนจะไปรับฟังรีวิวก็ขอกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยและถ้าผมพูดผิดประการเลยต้องขออภัยด้วยนะที่นี้ครับงั้นเราไปเริ่มกันเลยหลังจากรับราชการเป็นนักบินระดับท็อปของกองทัพเรือมานานกว่า สามสิบ ปีพีท มาเวริก มิเชล ทอมครูซ กลับมาสู่ที่ซึ่งเหมาะสมกับเขาเขากลับมาเป็นนักบินทดสอบผู้กล้าหาญและหลีกหนีจากความก้าวหน้าทางการงาน เขากลับมาฝึกหน่วย Top Gun เพื่อปฏิบัติภารกิจพิเศษในรูปแบบที่ยังไม่เคยมีนักบินที่ยังมีชีวิตอยู่เคยเห็นมาก่อนมาเวริกต้องเผชิญหน้ากับเรือโทแบรดลีย์ แบรดชอว์ ไมล์เทเลอร์ หรือ รูสเตอร์ ลูกชายของเรือโทนิกแบรดชอว์หรือกูสเพื่อนของเขาที่เสียชีวิตไปแล้วเขาต้องพบกับอนาคตที่ไม่แน่นอนและอดีตที่ตามหลอกหลอนมาเวริกต้องเผชิญกับความกลัวที่ฝังลึกอยู่และปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จ ซึ่งภารกิจนี้ผู้ที่ได้รับเลือกให้ร่วมบินต้องเสียสละอย่างที่สุดทอมครูซกลับมารับบทพีท มาเวริก มิเชลนักบินขับไล่ของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาภาพยนตร์กำกับโดยโจเซฟโคซินสกี้อำนวยการสร้างโดยเจอรี่ บรัคไฮเมอร์และเดวินเอนลิสันร่วมบริหารงานสร้างโดยทอมมี่นอกเหนือจากทอมครูซแล้ว Top Gun มาเวริก Top Gun มาเวริกยังได้ไมล์เทเลอร์ เจนนิเฟอร์ คอนเนลลี่ จอห์นแฮม เกลนพาวเวล ลูอิส พูแมน และเอ็ดแฮร์ริสร่วมเสริมทีมนักแสดงและความเจ๋งคือภาคนี้ห่างจากภาคแรกเกือบ สี่สิบ ปีแต่กลับเขียนบทออกมาให้เชื่อมกันแบบไม่เคอะเขินเลยทุกอย่างมันลงตัวไปหมดทั้งเรื่องความสัมพันธ์ของพระเอกกับ รูสเตอร์อันนี้ดีมากหรือความสัมพันธ์ของพระเอกกับเพื่อนเก่าอย่างไอแมนฉากงานศพคือดีเหมือนกันชีวิตรักของพระเอกส่วนนี้เป็นส่วนที่มาเสริมให้เราได้หัวเราะด้วยและมีมุมน่ารักๆช่วยให้หนังมันครบรสทุกอารมณ์และสุดท้ายมิตรภาพของเหล่านักบินอันนี้ก็สวยงามเช่นกันฉากเล่นลั่วโอเล่บอลริมหาดคือฉากที่ดีอีกฉากเช่นกันคือมันดีมากจริงๆตอนทำภารกิจนี่โคตรมันภารกิจมันงานหินสุด และมีการเล่นกับเรื่องเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปด้วย เรื่องนี้ก็ทำการบ้านมาดี แต่มันขยี้ต่อทำภารกิจเสร็จมีสถานการณ์ซื้อใจกันและพอช่วยได้นึกว่าจะจบแล้วนะยังไปต่อด้วยการบินด้วยเครื่อง เอฟ สิบสี่ แบบภาคแรกและบินกับบรูสเตอร์ลูกชายของกูสอีกมันทำให้ทุกอย่างมันลงล็อกแบบสวยงามมากจริงๆและต่อมาด้านการดำเนินเรื่องส่วนนี้ก็ดีไร้ที่ติเช่นกันอย่างที่บอกไม่มีฉากไหนน่าเบื่อเลยเล่าเรื่องดี กระชับเข้าใจง่ายอธิบายเทคนิคการบินให้เข้าใจอย่างง่ายดายถือว่าสุดยอดจริงๆทำการบ้านมาดีมากต่อมาในด้านการแสดงส่วนนี้ผมเฉยๆนะทุกคนแสดงได้ดีตามมาตรฐานทั่วไปไม่ได้ดีเวอร์จดตราตรึงใจ แต่หนังเรื่องนี้ความดีงามมันไม่ได้อยู่ที่การแสดงไงดังนั้นการแสดงเอาแค่พอธรรมดาทั่วไปก็ได้แต่ไปเน้นเรื่องอื่นๆแทนป๋าทอมก็แสดงเหมือนเรื่องที่ผ่านๆมา feel เดิมเลยแต่มีอย่างที่คาใจ ทำไมป๋าแกหล่อขนาดนั้นว่าอายุห้าสิบเก้าแล้วนะนั่นฉากเล่นวอลเล่ที่แกถอดเสื้อนี่แบบหุ่นแกแม้งอย่างฟิตเลยหล่ออมตะจริงๆแต่แม้ว่าบทจะไม่ได้ส่งให้โชว์ฝีมืออะไรมากมาย แต่ก็ต้องให้เรื่องความทุ่มเทของนักแสดงทุกคนจริงๆในเรื่องการฝึกเพื่อมารับบทมันอินมากๆเรื่องนี้ไว้ให้ด้านล่างและที่สำคัญคือมันสมจริงมากเวลาบินแล้วเจอแรงจีจะเห็นหน้านักแสดงทุกคนเลยว่ามันอึดอัดแค่ไหน และที่เป็นแบบนั้นก็เพราะป๋าทอมให้ขึ้นบินจริงๆสีหน้านั้นก็คือความรู้สึกของนักแสดงจริงๆมันเลยสมจริงมากอย่างที่บอกนักแสดงฝึกมาโหดทุกคนส่วนด้านงานภาพก็ถ่ายออกมาอย่างดีสีแสงสวยงามทุกฉากการตัดต่อ ลำดับเสียงดีงามหมดเสียงเครื่องบินดังทั้งเรื่องและเสียงได้อารมณ์มากพื้นโรงหนังสั่นทั้งเรื่องอะคิดดูเพลงประกอบก็ดีงามเหมือนเคยขอสรุปเลยแล้วกันโดยรวมดีงามจริงๆบทลงตัวมีครบทุกรสชาติความรัก มิตรภาพความบันเทิงสนุกจริงๆที่สำคัญหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ควรค่าแก่การดูในโรงภาพยนตร์จริงๆและถ้าได้ดู ไอแม็กซ์ จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่ไปดูกันเถอะครับไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับให้คะแนนผมให้เก้าเต็มสิบ คะแนนนี้สลับส่วนตัวผมเองความรู้สึกที่ผมอยู่แล้วงั้นก่อนจากกันไปผมก็ขอฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยครับงั้นผมลาไปก่อนสวัสดีครับ